มาอัปเดตหน้างานบ้านทรายแก้วกันค่ะ เข้าไงก่อน กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะช่าง
อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะตอนนี้ ตอนนี้หน้าบ้านเนี่ย เดิมๆคือเรารื้อออกไปหมดแล้วนะทำใหม่หมดเลย ของเดิมที่เราจะเปลี่ยนรูปทรงเนี่ย โครงสร้างเดิมเนี่ยเราทุบออกหมดเลย เคาน์เตอร์ที่แรกอะที่แรกเขาอยู่แค่นี้ อันนี้เราทุบทำก่อใหม่หมดเลย แล้วก็ทำให้มันเต็ม จะได้มีเคาน์เตอร์ครัวยาวๆใหญ่ๆ ยาวๆใหญ่ <laughs> ครัว เดิมทีตรงเนี้ยอาจจะเป็นห้องเก็บของหรืออะไรไม่รู้ แต่เราทำให้ใหม่เป็นห้องนอนอีกห้องนึง เพราะว่า มันใหญ่อยู่เนาะ ในส่วนของงานฝ้าก็เรียบร้อยแล้วแหละ แล้วก็พื้นพื้นเดิม แต่เดิมทีแล้วมันเป็นปาเก้ รื้อออกเคลียร์ออกหมดแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปู เอส พี ซี นี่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 มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้ วาดแบบไว้ให้ช่างแล้วว่าจะเอาแบบนี้
วาดมือ
ใช่วาดมือเลย
ใครว่า
ได้ตามใจสั่ง พี่โบมั้งไม่ใช่ฉันหรอก เออ ไปก่อนตรงนี้เสียว ก็คืองานหลักๆเนี่ยก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่ช่างบอกเลย เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ รีโนเวทเสร็จแล้วเนี่ยจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวรอติดตามชมตอนต่อไปเลย